ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไป Winter Wonderland ค่ะซึ่งบอกเลยว่ามันจะเป็นอะไรที่ใหญ่มากๆมันเป็นแบบว่าเครื่องเล่นมาเก็ตต่างๆที่ใหญ่ที่สุดในหน้าหนาวของลอนดอนเลยทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวกันะ กินน in mm. mm. uh ัหนอ่อร oh. ่อยไหมวายอร่อยหมอร่อยไม่ชอบไม่มันร้อนอ่ะอ่ะมันร้อนมันทำให้วง เมื่อกี้เรากินเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปหาเครื่องเล่นคือเราจะเล่นเครื่องนี่ดูสิไม่รู้ว่าจะเสียงไหมแต่ละท่านจะไม่เสียแต่มันจะสูงจะให้ดูนี่เราจะเล่นกันนะคะมันจะขึ้นแบบนี้ให้มาพัวหลอกเด็กกันได้เลยอ่ะ back of my mind รีวิวเครื่องเล่นเมื่อกี้หน่อยมันสูงไหมคะแม่สูงแม่แม่หลับตาแล้วแล้วแล้วแต่มันสวยแต่มันก็เสีย่ยงหรอกแม่ว่าจะมาเล่นไอซ์สไลด์นี่เห็นไหมแต่คนเยอะมากเรือว,ว่าไม่เอาดีกว่า หนาวมากเดี๋ยวเราจะไปหาบ้านผีสิงนะคะคือหาไม่เจอสักทีโอเคมีบ้าไอ์ด้วยแต่ต้องจองมาก่อนแต่ไม่ไหวมันหนาวมากทุกคนีบ้าผีสิงทุกคนจะเล่นบ้านผีสิงคือ h ันเตอร์ n มนชนั่นมันจะเป็นรถ 啊啊！

Number, one, number 16, who's going to become the third quarter, second place? Who's it going to be this time? Sergey. And number 17 is 17 was the lucky winner. About to start our next round.